ท้องฟ้าสีครามสดใส แสงแดดอ่อนๆยามเช้า สาดส่องผ่านร่มไม้ใหญ่ ลมพัดโชยเย็นสบาย พาเอาใบไม้ไหวเอ็นตาม สมมาตร ชายหนุ่มผู้รักธรรมชาติ เขาออกจากงานจากเมืองหลวง เข้าป่าเพื่อสนองความปรารถนาของตัวเอง สมมาตรก้าวเท้าอย่างระมัดระวัง บนเส้นทางดินที่ชื้นแฉะ สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ เสียงนกร้องขับขานดังก้องไปทั่ว สร้างบรรยากาศอันรื่นรมให้กับการเดินทาง เขาเดินป่ามาเป็นเวลานาน เหงื่อไหลอาบใบหน้า เขาไม่รู้สึกท้อแท้ กลับรู้สึกสดชื่น และตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะได้พบ ในที่สุด สมมาตรก็มาถึงจุดหมายปลายทาง น้ำตกอันยิ่งใหญ่ สูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า สายน้ำไหลลงมาจากหน้าผาสูง เสียงน้ำตกดังก้องกังวานไปทั่ว สมมาตรนั่งลงบนก้อนหิน มองดูน้ำตกอย่างเพลิดเพลิน จู่ๆเขาก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ตรงบริเวณโขดหินใต้น้ำตก มีแสงสีทองเรืองรองออกมา ด้วยความสงสัย สมมาตรจึงค่อยๆลงไปยังโขดหินนั้น เมื่อเขาเข้าใกล้ แสงสีทองก็สว่างจ้าขึ้น และเขาก็พบว่า แสงนั้นมาจากถ้ำลับ สมมาตรรู้สึกตื่นเต้นและตกใจ เขาตัดสินใจ เขาค่อยๆว่ายน้ำเข้าไปในถ้ำ เมื่อเข้าไปถึงด้านใน เขาพบว่าถ้ำแห่งนี้ เต็มไปด้วยหินงอกหินย้อยที่สวยงาม แสงสีทองส่องสว่างไปทั่ว บรรยากาศภายในถ้ำดูลึกลับ และน่าค้นหา สมมาตรเดินสำรวจถ้ำไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงห้องโถงขนาดใหญ่ ตรงกลางห้องมีแท่นหินตั้งอยู่ และบนแท่นหินนั้นมีวัตถุโบราณวางอยู่ วัตถุโบราณนั้นเป็นรูปปั้น เทพเจ้าโบราณ ทำจากทองคำเปลว สมมาตรรู้สึกทึ่ง กับสิ่งที่เขาเห็น เขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เขาคุกเข่าลง และเอื้อมมือไปแตะรูปปั้น ทันใดนั้น มือของเขาถูกแรงกระแทก ทำให้มือกระทบพื้นถ้ำ และเขาก็รู้สึกเหมือนมีพลังพิเศษบางอย่าง มาเตือนเขา เขาเริ่มขนลุกและหวาดกลัว เมื่อแสงสีทองสว่างจ้าสว่างขึ้น สมมาตรก็รู้สึกเหมือนตัวเอง เปลี่ยนไป เหมือนมีพลังบางอย่าง ไหลเข้าไปอยู่ในร่างกาย เขาเห็นรูปปั้นเทพเจ้าโบราณหลายองค์ และจะไม่บอกให้ใครรู้ เขาจะเก็บไว้เป็นความลับ และอธิษฐานบอกลา ทำให้เขาเข้าใจว่ายังมีสิ่งลี้ลับ เขาได้ออกเดินทางผจญภัยต่อไป เขายังตัดสินใจแน่วแน่ เลือกที่จะใช้ชีวิตเรียบง่าย เขาใช้ชีวิตอยู่ในป่า ศึกษาธรรมชาติ เรียนรู้จากสิ่งรอบตัว สาเหตุที่เขาเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ จึงตัดสินใจหนีมาใช้ชีวิตในป่า ต้องการค้นหาความหมายของชีวิตในป่า เขาสามารถใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย สัมผัสกับธรรมชาติ เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย ต้องการเรียนรู้ธรรมชาติ ธรรมชาติมีสิ่งลี้ลับ น่าค้นหามากมาย เขาอาจจะต้องการศึกษาธรรมชาติ เรียนรู้พืชพันธุ์ สัตว์ป่า และระบบนิเวศต่างๆ เขารู้สึกต้องการอยู่คนเดียว บางคนอาจจะชอบความสงบ ชอบอยู่กับตัวเอง การใช้ชีวิตในป่า อาจจะทำให้เขารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย และมีความสุข เขาต้องหาอาหาร หาน้ำและที่พักพิงด้วยตัวเอง แต่สภาพอากาศในป่า อาจจะเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว เขาต้องเผชิญกับทั้งความร้อน ความหนาว ฝนตก และภัยธรรมชาติต่างๆ เขาอาจจะต้องเผชิญกับสัตว์ป่าที่ดุร้าย แต่มีชีวิตอิสระ โดยไม่ต้องกังวลกับอะไร ธรรมชาติในป่า ช่วยให้เขารู้สึกสงบ ผ่อนคลาย เขาได้เรียนรู้สิ่งต่างๆ มากมาย จากธรรมชาติ การใช้ชีวิตในป่า อาจจะทำให้เขาค้นพบตัวเอง เขาจึงตัดสินใจที่จะไม่กลับไปเมืองอีกต่อไป